สาระน่ารู้กับไก่ Yaowanut ค่ะ คลิปนี้อย่ารอจนล้ม นิ้วมือมี2สัญญาณเตือนก่อนเกิดภาวะสมองขาดเลือดอันตรายถึงชีวิตค่ะ รู้หรือไม่คะว่าสมองขาดเลือดมี2สัญญาณเตือนบนนิ้วมืออย่าชะล่าใจอันตรายถึงเสียชีวิตนะคะ อาการของภาวะสมองขาดเลือดจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับบริเวณที่หลอดเลือดอุดตัน นอกจากจะเป็นอัมพาตครึ่งล่างของใบหน้าข้างหนึ่งโดยปากเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่ง เสียงเปลี่ยนแปลงพูดไม่ชัดพูดลำบาก สูญเสียความรู้สึกซีกหนึ่งของร่างกาย การมองเห็นเปลี่ยนแปลง ปวดศีรษะกระทันหัน หมดสติหรือสับสน รู้หรือไม่ว่านิ้วมือของเรานี่แหละค่ะ ก็มีคุณสมบัติพิเศษบางประการที่สามารถส่งสัญญาณก่อนเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้เช่นกันค่ะ หนึ่งเลยคือการโป่งของหลอดเลือดที่นิ้ว หลอดเลือดดำสีน้ำเงินที่นิ้วมือหรือหลังมืออาจเกิดจากสภาพผิวของบุคคลนั้นบางเกินไปหรือร่างกายผอมเกินไป นอกจากนี้ก็ยังสามารถส่งสัญญาณปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดดำนะคะ อย่างเช่นภาวะกระดูกพรุนหรือภาวะหลอดเลือดดำอุดตันค่ะ หลอดเลือดโป่งพองในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงอาจจะเกิดจากการอุดตันของหลอดเลือด การอุดตันของหลอดเลือดส่งผลต่อการไหลเวียนโลหิต ซึ่งอาจจะทำให้หลอดเลือดโป่งอย่างเด่นชัดบริเวณนิ้วมือแล้วก็หลังมือค่ะ การไหลเวียนโลหิตไม่ดีเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ ส่งผลให้เลือดไม่สามารถนำออกซิเจนและสารอาหารไปยังอวัยวะ เนื้อเยื่อและแขนขาได้ ดังนั้นแล้วหากมีความดันโลหิตสูงและพบว่าเส้นเลือดที่นิ้วมือและหลังมือของคุณโป่งกระทันหันอย่าชะล่าใจ ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ อาการที่2ก็คือชานิ้วมือค่ะ อาการชาที่มือนี่ไม่ใช่ภาวะที่หายากในชีวิตประจำวันนะคะ อาการส่วนใหญ่ของภาวะสมองตายยังส่งผลต่อความยืดหยุ่นของร่างกาย ซึ่งมักจะเป็นครึ่งหนึ่งของร่างกายนะคะ อาจจะเป็นซีกซ้ายหรือด้านขวานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับมือเนี่ยอาการชาและความแข็งของนิ้วอย่างกระทันหันมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับการอุดตันของหลอดเลือดหากอาการชาที่นิ้วเป็นนานเกิน 2 สัปดาห์ ควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเช็คโดยเร็วเลยค่ะ โรคหลอดเลือดสมองเป็นภาวะที่ต้องได้รับการดูแลร่างกายอย่างเร่งด่วน ย้ำว่าอย่างเร่งด่วนนะคะ หากไม่มีการแทรกแซงตั้งแต่เนิ่นๆ ผู้ป่วยอาจต้องเผชิญกับผลที่ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นอัมพาตจากการเคลื่อนไหว ความผิดปกติการสื่อสาร ความบกพร่องทางสติปัญญา การมองเห็นบกพร่อง ความผิดปกติของลำไส้และกระเพาะปัสสาวะ และที่อันตรายที่สุดคือการสูญเสียสติค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะนำมาฝากคุณในช่วงสาระน่ารู้กับไก่เยาวนุชค่ะ ติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ส่งกำลังใจทักทายพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ